สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ป้ายแดง isuzu all new ขอบ 17 นะคะ
จริงๆหนาว่าเติมไรอะไรนี่หรอกขอ รักหลัง
ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone 255 65 17 นะคะ เป็นยางปี 23 ค่ะ นี่เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ
อ๋อหนักหลังข้าง
ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมีล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายเบอร์เลย เปลี่ยนจาก ล้อขอบ 20 นะคะ มาเสริมหล่อเป็นล้อเดิมขอบ 17 นะคะ ใช้งานทนๆไปเลยนะคะ ยาง Bridgestone นะคะ ปี 23 255 65 17 นะคะ นี่ สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ มาล้อแต่งนะคะ กับล้อเดิมป้ายแดงนะคะ สวยๆ ราคาเบาๆนะคะ ใช้งานทนๆไปเลยค่ะ สามารถแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ นี่ ร้านสัญญาการยางนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ มาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะล้อแท้ TRD ขอบ 20 นะคะ สวยๆนะคะ นี่ มาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ สวยมากๆเลย ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนมากๆนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ